ท้องได้สองเดือนนี่สามเดือนกับ สามเดือนกับสิบแปดมือ บางทีก็ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด
อ่า
นี่มันท้องมันไม่ค่อยอยากลูกมันมีแต่นอนกับนอนหมดแล้วลูกหมดแล้วเดี๋ยวขนมห่อนึงจักใจเอาไปทิ้งบนไหนวะ
อ่า
ขนมขนมร้านนี่แหละ โคกให้มันกินโคก มานี่
เอ้ยน่ารัก
น้องเอกดอก
ขนมห่อนึงเอาไว้บนไหนวะ จะกูไว้ใส่หมู่บ้านนี่วะ
โอ้ยเขากินขนมเขาจะเลือกกินขนมอย่างเดียวเลยเหรอแม่
ขนมอะไรเขาก็กินนะ
โอ้เนาะ
ไอตัวนี้กินแล้วถ้ามันโตสักหน่อยของมันอะไรใหญ่ๆโตๆมันจะเอาตีนเหยียบไว้เพราะว่าเป็นหมูน่ารักเป็นหมูชาวเขานะแต่ก่อนนะเขาว่านะ
อืม
เขาเขา
แต่เขาก็สามารถอยู่กับคนกับไก่กับหมากับอะไรได้หมด
ไม่ใช่หมูป่า มันอยู่กับคน
หมูกระโดนเหรอครับ
มันเป็นหมูกระโดนแหละโอ๊ย ตรงนี้มา
โอ้โหเฉพาะกรงนี่เขาก็ทำอย่างดีแล้วนะมาฐานเลยนะ
เขาก็ทำของเขาเองนะนี่เขาออกเขาเชื่อมของเขาเองเลยหมดเลยเหล็กๆของเขาหมด ก็บอกว่าไม่ต้องเอามาให้ยายยายเลี้ยงไม่ไหวเพราะว่ายายเป็นทั้งเบาหวานทั้งตับ
เออ
ทั้ง หืดหอบทั้ง อะไรล่ะ มันมันหลายรวมอยู่นี่
น้ำเคยอะไรให้เขาไหม
ไม่ค่อยได้อาบ ไม่ค่อยได้อาบให้เขาแต่จะให้เขานอนน้ำอย่างนี้ตลอด พอน้ำนี่ปั๊บเราก็ ปั๊มน้ำขึ้นมาใส่ให้เขาอาบ บออาบได้มันบ่อาบดอก
เหรอ
มันบ่อาบดอกมันชอบนอน ออกลูกทรมาน ออกรุ่นอีนี่
แต่แหละท้องท้องนี่ท้องที่สอง ท้องสามเลยนะไอ้ตัวเล็กจะติดหมา
ติดหมาหมาตัวไหนไป มีไอตัวหางดอกๆหน่อยๆนั่นไปไหนไม่ได้นะไอตัวนั้นขยับไปไหนไม่ได้เลยมันจะตาม
อ่า อ่า อ่า
กัดปากหมากัดหูหมาดึงแล้วก็
ครับ
ก่อนหวานมา อาบน้ำ เนี่ย ไอ้หวาน มาก่อนจับ ต้นกล้วยมา
กินต้นกล้วยเร็วเอาเร็วหวาน
หวานมานี่เร็ว
เอาเอา
กับลุงกับป้าเนี่ยปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้ว
คือเรียกมาเคาะเคาะเรียกมันมามันมาเลย
หลานเขาอยู่ชนเขาเอามาให้
อ่า
ทีแรกยายก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาเขาบอกว่ามันไม่มีที่เลี้ยง เพราะเขามันอยู่ในโรงแรม เขาไม่มีที่เลี้ยงเขาก็เลยเอามาให้ยายเอามาให้ยาย
อ่า
จ้ามันท้องได้ประมาณสัก เดือนกว่าๆหรือจะสองเดือนเขาเอามา แล้วลูกลูกรุ่นแรกมันที่เขาเอามามันมาออกลูกได้กี่ตัว ได้สิบสิบเอ็ดตัว
อืม เลี้ยงมานานหรือยัง
แล้วก็ลูก ฮะ
เลี้ยงมานานหรือยังครับ
ช่วงไหนเนาะลืมไปแล้วแหละเนาะ
หลายปียัง
ก่อนก่อนจะไม่ จะไม่ถึง ก่อนจะเกี่ยวข้าวปีที่แล้วนู่นนะ
อืมแล้วเขาเพิ่ง
ก่อน
ท้องแรกหรือว่าเอ่อท้องนี้ท้องที่เท่าไหร่
ท้องที่สองที่เขาเอามาคือท้องที่สอง
ครับ
แล้วเขาเอามาให้ยายก็ออกลูกสิบสิบเอ็ดตัวนั่นไอ้ปอกเอาลูกมันมา
ครับ แล้ว มันมามันน่ารักอย่างนี้เลยเหรอ
มันก็เป็นอย่างนี้
เหรอฮะ
แล้วไม่เคยขัง แล้วไม่เคยไปไหน
แล้วปล่อยธรรมชาตินะ
ปล่อยธรรมชาติ
เลี้ยงเหมือนไก่เหมือนสุนัขที่บ้านเลย
เหมือนกันหมดเลย
เหรอแล้วนิสัยเขาเป็นยังไงบ้าง
เขาก็ไม่ชอบอยากยุ่งอยากเกี่ยวแต่ถ้าหิวก็จะเดินมาหาเราหิวขนมข้าวต้มก็จะมาเรามีอะไรเราให้กินแล้วก็ไปแล้วก็นอน
เขาเขากินอะไรบ้างพวกผักผลไม้
ผักผลไม้ก็กินแต่ยายไม่ค่อยอยากให้กินเพราะเขาท้องแล้วกลัว
ขนม แล้วที่นี่เลี้ยงแบบมีความผูกพันยังไงบ้างอะ
โอ้ อีตัวดำนี่ตาเขาจะเอาไว้ปีใหม่เดี๋ยวจะกินปีใหม่กับพวกตำรวจตะเวนชายแดนนี่ดิ
อ่า
พอมันติดจริงๆปั๊บไม่กล้า
ไม่กล้าขาย
ไม่กล้าไม่กล้าฆ่า
อ่ารัก
รัก
แล้วเราผูกพันมาก
ผูกพัน จ้ะ ตาแกผูกพันเดินไปตรงไหนไม่ได้เราไปขุดดินตรงไหนมันก็ไป
อืม
นู่นรอบไร่รอบนาตาเดินไปมันก็ตาม
แล้ว ความน่ารักของมันมีชาวบ้านมาดูบ่อยไหม
มาบ่อยอยู่
ชาวบ้านมาดูตลอด
จ้ะ
อืม
มาดูตลอดมาเรื่อยแต่
เจ้าผักหวานเนี่ยมีความเป็นหมูที่แปลกไหม
แปลก
แบบไหน
คิดแปลกบ่ มันอะไรมันก็กินมันก็กินง่ายมันไม่มันไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับใครหมูหมาแถวนี้ไม่มี อะไรมันก็กิน
อ่า
แล้วหมูหมาแถวอื่นเข้ามาในนี้ก็ไม่ได้มันกัดเลย
หมูกัด
หมูจะไม่กัดแต่ถ้าหมาถ้าหมาอื่นมาหมูมันจะกัด
โอ้
แต่ถ้าหมาเจ้าของอยู่ในนี้ก็นี่แหละมันก็
คือมันมีความแปลกตรงว่ามันช่วยเอ่อเจ้าของบ้านปกป้องบ้านด้วย
ปกป้องด้วย
ดูแลบ้าน
บางหมูถ้าเป็นหมูชาวบ้านเราสมัยแต่ก่อนมันจะขี้นี่สาดซีแต่นี่เขาจะขี้เป็นที่เป็นทางของเขานู่น
เขาจะมีที่อุจจาระของเขาเฉพาะเลย
ทั้งขี้ทั้งเยี่ยวจะออกนู่นเลย
เขามีนิสัยก้าวร้าว
อืมไม่
อืม
มีนิสัยก้าวร้าวช่วงที่เขาจะติดสัตว์
แค่นั้น
แค่นั้น
ครับ ตั้งชื่อเขาว่าอะไร
ก็ชื่อน้ำหวานนี่แหละอีผักหวานนี่แหละไอ้ตัว
ครับมีน้ำอัดลมก็ชอบกิน
กินเพราะอยู่ที่เจ้าของเดิมเขาเขาให้กินเขาไม่ได้ให้ออกมาข้างนอก
เป็นพวกน้ำอะไรมั่ง
ก็แต่ก่อนเขาบอกว่าเขาให้กินน้ำโคกน้ำส้มน้ำหวานเรานี่แหละธรรมดานี่แหละ
โอ้กินเหมือนคนเลย
เหมือนคนเลยแล้วมานอนอยู่ห้องแอร์ด้วย
อืม เหรอ
แต่ก่อนอยู่กับเจ้าของเดิมมัน นอนห้องแอร์
เออ
แต่เขามีวางที่เป็นทางไว้ให้มันขี้มันเยี่ยว
ครับแล้วโดยส่วนตัวชอบอะไรของ ผักหวาน
ชอบที่เขาไม่ค่อยดื้อไม่ค่อยนี่เราถ้ามันทำอะไรมันเป็นทำอะไรผิดแล้วเราตะคอกมันอีหวาน ออกแล้ว ไม่อยู่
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 ตอนนี้เลี้ยงจนผูกพันเลย
ก็ผูกพันก็ถึงว่ากูจะกล้าขายไหมนี่ <laughs> ยังพูดกันอยู่
ไม่ไม่กล้าขายแล้วเนาะ
มันผูกพันมันก็ตาว่าอย่าขายเลยยาย
ครับ
เอาไว้ไปเถอะ
อืม
มันจะให้ลูกหรือไม่ให้ลูกก็เอาไว้ไปเถอะเลี้ยงดูมันไปมันก็ไม่ได้รบกวนอะไรแต่มันรบกวนเรายากเช้าเย็นนี่แหละเราต้องต้มข้าวนะไม่ได้ให้กินแต่นี่นะไม่ได้กินหัวอาหารนะ
ครับ
ต้มข้าวหม้อเบอร์สามสิบสองเต็มหม้อแน่น
อืม
ใส่สองเวลาเช้าเย็น แต่มันก็ไม่ใช่มีแต่หมูเนาะมันเป็ดด้วยเนาะเป็ดเทศด้วยเนาะ ลำอีกลำก็อาทิตย์หนึ่งก็ตกประมาณสามสี่ร้อย
ครับ โอ้โห
ต่ออาทิตย์หัวอาหารก็
ผักหวานมาตอนแรกเนี่ย
โอ้หลายพันเหมือนกันนะเดือนหนึ่ง
หลาย
เริ่มเลี้ยงเขาเป็นไงบ้าง
เริ่มเลี้ยงมันรู้ภาษาดีพอมันปล่อยมันปั๊บมันไม่ขี้กับบ้านนะมันเวลามันเจ็บขี้เจ็บเยี่ยวมันจะออกไปขี้ไปเยี่ยวข้างนอก
ก็ไม่ได้มา
อืม
รบกวนอะไรเรามันก็
เห็นมัน
ข้างนอกนี่คือตามทุ่งนาเหรอ
ขี่ตามทุ่งนานายุ่งบางนุ่นตามทุ่งนาแถวนู่น
ครับ
แล้วมันลงกินหญ้าเหมือนวัวมันอะไรนะ
น้ำหนักตัวเขาประมาณเท่าไหร่เขาจะได้
ไม่เคยชั่งนะครับ
เหรอคิดว่ากะกะคาดคะเนประมาณเท่าไหร่
โอ้ถึงดอกแต่ประมาณร้อยกว่าเนี่ย
มัน ร้อยกว่านี่แหละ
ร้อยกว่ากิโล
ครับ
คิดว่าไอ้เจ้าผักหวานเนี่ยมันเป็นหมูที่มีความแปลกยังไง
มันแปลกที่ว่ามัน เลี้ยงง่ายนะ คือมันอยู่ตามธรรมชาติของมันไม่เหมือนหมู่บ้านแล้วมันหิวมันก็ไม่ร้องไม่อะไรนะ
อืม
มันจะมาก็อืด
จะให้กินข้าวไม่ให้
แล้ว
อืด
การกินของเขาเป็นไง
กินข้าวมันก็ไม่ร้องดอก
การกินกินดีมันจะให้กินไม่ให้กินถ้ามันหิวแรงๆมันจะร้องอืดอืดอืดเฉยๆ
อืม
มันไม่ร้องเหมือนหมู่บ้านนะมัน
มีนิสัยดุร้ายเกรี้ยวกราดอะไรไหม
ไม่มีไม่มี
เออ
ออกลูกออกอะไรนี่ไม่มีเลยไปจับลูกจับอะไรก็ไม่มี
เลี้ยงเข้ามานี่มีความผูกพันยังไงบ้าง
คือมันรักมันคือมันชอบคือหมูมันรู้ภาษา
อืม
เวลาผมเดินไปถ้าเรียกมันไปมันก็ไป
อืม
ท่านนี่ถ้าเดินไปครึ่งทางไปให้กินขนมมันจะยามมันจะวิ่งตาม
พาไปมันก็ไป
เออ
เนี่ย
ให้ขนมให้เครื่องดื่มอะไรกินหมด
เลย กินหมด
ครับแล้วตอนนั้นเห็นบอกว่ามีคนมาขอซื้อแล้วไม่ขายมันเกิดอะไรขึ้นนะ
อ๋อตอนนั้นคือเขาให้มาใหม่ๆก็จะขายคิดยังไงเขาให้มาเลยมัน
คิดว่าของเขาให้
เขาก็
เขาเขาเขาที่ว่าจะขายเขาเขาก็ขอซื้อราคาเท่าไหร่
มา
ไม่รู้นะผม
อ่า
ไม่เคยว่าเคย
อ่า
เนี่ย
คือตอนนั้นมีคนจะมาซื้อตั้งใจจะมาซื้อแต่ว่าลุงก็
ไม่ขายแล้วนะ
ไม่ขาย
ครับ
แล้วถ้าต่อไปถ้ามันมีคนที่เขาอยากจะมาซื้อขายไหม
อันนี้แล้วแต่ยายเขาเนาะ <laughs> แล้วแต่ยายผม
อืม
เดี๋ยวพอมันรู้มันผูกพันคือมันรู้ภาษาแล้วมันก็ไม่ดื้อไม่อะไรนะ เป็ดไก่อะไรกินด้วยมันก็กินอย่างนั้นแหละ
เอาเร็วเร็ว
ถ้าท้องใหญ่ๆปั๊บสงสารมันอ่ะ ไอ้นมมันจะถูกับไอ้ต้นมะกีราบจน นมมันไม่ค่อยให้มันออก
อืม
ถ้ามันไม่ท้องใหญ่นะถ้ามันเรียก
ท้องปุ๊บหมูจะลากเลย
มันเออมันจะลากดินอ่ะ
อืมมันเป็นพันธุ์เตี้ยไหมหรือว่า
มันจะเดินดูว่า
มันไม่เหมือนหมูทั่วไป
ไม่รู้มันเป็นยังไงมาอย่างนี้
แต่อันนี้มันท้องไม่ค่อยกล้านี่มา
อืม แต่หลังจากที่เลี้ยงมาปีกว่านี่ผูกพันเลย
ผูกพันเลย
ให้ให้มาท้องที่สี่แล้ว
ลูก ท้องที่สี่ล่ะ
อืม